เรื่องซีรีส์ฝีมือทอยงั้นเหรอ
ก็ที่เกลได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้แทนควีน ก็เพราะว่าทอยเป็นคนขอทีมงานให้เขาเลือก แต่ถ้าเกลอยากเลิกกับทอย เกลก็แค่อดเล่นแค่นั้นเอง
จะเอาอย่างนี้เหรอ
ก็ทอยบอกเกลแล้ว ว่าเวลาแบบเนี้ย เราสองคนต้องจับมือกันไว้ แต่ถ้าเกลปล่อยมือทอยไปเมื่อไหร่เนี่ย เราสองคนก็พังไปด้วยกันแค่นั้นเอง
งั้นก็ให้มันพังไปเถอะ
เกลว่าไงนะ
เราไม่สนแล้วว่าทอยจะทำอะไรอะ ถ้าจะล็อบบี้ให้กองถ่ายถอดเราออกจากซีรีส์ก็เอาเลยเราไม่สน ถ้าทอยคิดว่าคนอย่างเราจะอยู่ไม่ได้โดยไม่มีทอยนะ บอกให้รู้ไว้เลยว่าคิดผิด
แน่ใจนะเกล
แน่ใจสิแน่ใจมากๆด้วยว่าเรื่องระหว่างเราอะมันจบไปแล้ว
ถ้าเกลเลิกกับทอย ไม่ใช่แค่เรื่องที่เกลจะอดเล่นซีรีส์นะ แต่ทอยจะทำลายชีวิตเกลแน่ ไม่ใช่สิ จะบอกว่าทอยทำไม่ได้ ควีนต่างหากล่ะที่ทำ แต่ไม่ใช่เหมือนกันอีกนั่นแหละ เพราะสุดท้าย เกลนั่นแหละที่ทำตัวเอง
หมายความว่าไง
ทำไม จะบอกนะว่าจำไม่ได้ ว่าทำเรื่องอะไรน่าอายเอาไว้ ทอยเอามาจากบ้านควีน ดูเหมือนว่าควีนจะเก็บสิ่งนี้ไว้ตลอดเลยนะ
เอามานะ
เห็นไหมล่ะ ว่าทอยทำลายชีวิตเกลได้จริงๆ
คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้ พังมันไว้ข้างใน หัวใจ Secret Night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและ เธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใครได้รู้